วันนี้เวลา 15:18 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดงานโครงการหลวง 51 ประจำปี 2563 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร โดยมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนจัดขึ้นภายใต้แนวความคิดดุจแสงทองจากฟ้าสู่ปวงประชาราษฎร์ร่มเย็นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิโครงการหลวงพร้อมทั้งเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2563 รวมถึงเพื่อส่งเสริมการจำหน่ายผลิตผลและผลิตภัณฑ์ในโครงการหลวงอีกทั้งผลิตภัณฑ์จากโครงการส่วนพระองค์และหน่วยงานต่างๆที่สนับสนุนการจัดกิจกรรมในปีนี้ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการกัญชงของแม่ซึ่งเป็นผลงานวิจัยที่มูลนิธิโครงการหลวงและสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงร่วมกันพัฒนาเฮมหรือกัญชง4สายพันธุ์ที่สามารถลดปริมาณสารเสพติดได้ต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดโดยนำเส้นใยไปผลิตเป็นหัตถกรรมในครัวเรือนแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สนองพระราชสาวนีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นอกจากนี้ได้ร่วมกับกองทัพบกในการทดลองผลิตเครื่องแบบทหารจากเส้นใยเฮมอีกด้วย สำหรับงานโครงการหลวง 51 จัดขึ้นทั่วบริเวณชั้น 1 ถึงชั้น 3 ภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ประกอบด้วยการแสดงนิทรรศการดุจแสงทองจากฟ้าสู่ปวงประชาราษฎร์ร่มเย็นซึ่งตกแต่งอย่างสวยงามด้วยพันไม้นานาชนิดการจำหน่ายผลิตผลผลิตภัณฑ์โครงการหลวงกว่า 800 รายการรวมถึงผลิตภัณฑ์จากร้านค้าในพระบรมวงศานุวงศ์และหน่วยงานสนับสนุนต่างๆการจำหน่ายกาแฟในสวนการแสดงสาธิตการปรุงอาหารที่รังสรรค์จากวัตถุดิบที่มีคุณภาพของมูลนิธิโครงการหลวงรวมถึงการจำหน่ายเมนูอาหารส่งตรงจากยอดดอยเป็นต้น ทั้งนี้ประชาชนผู้สนใจสามารถร่วมชมและสนับสนุนสินค้าต่างๆภายในงานได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 16 สิงหาคม 2563 นอกจากนี้โครงการหลวงได้เพิ่มระบบการสั่งซื้อสินค้าและเมนูอาหารที่น่าสนใจผ่านระบบแอปพลิเคชันเช่นวงใน Delivery และ Line Man หรือการสั่งซื้อสินค้าผ่านร้านค้าโครงการหลวงทุกสาขาในราคาเดียวกับในงานอีกด้วย